ครับ ผมก็ดูข้อสี่สิบเก้าครับการอภิปรายเป็นอันยุติเมื่อไม่มีผู้ใดอภิปรายแต่บังเอิญเราตกลงเวลาไว้ครับ ก็ต้องรักษาสัญญาสุภาพบุรุษ เนื่องจากเราให้เวลาก็ห้าชั่วโมงข้อเวลาก็เหลือแล้วก็ ทาง ไม่พร้อมนะครับหมายถึงว่าขณะนี้ไม่พร้อม จะบอกไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่จริงครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่พร้อมก็ยินดีเลื่อนไปให้วันพรุ่งนี้แต่สองรัฐบาลมีเวลาเหลืออยู่เกือบชั่วโมงจะมีผู้อภิปรายไหมครับ เป็นหน้าที่เรานะครับ เราไม่ได้เสียสละอะไร ในการที่เรามาทำงานเนี่ย เราต้องมาประชุมเนี่ยมันไม่ได้เสียสละอะไรนี่คือหน้าที่เราต้องทำ ผมต้องบอกเวลามันมีวิกฤตปัญหาอย่างนี้มันวัดวุฒิภาวะของคน กลัวเลิกประชุมหนี ทั้งที่ความจริงไปก็ช่วยอะไรก็ไม่ได้ โดยที่มีเวลาเหลืออยู่ของฝ่ายค้าน หนึ่งชั่วโมง เศษนะครับถ้าไม่พร้อมผมก็จะไปวันพรุ่งนี้
ขออนุญาตครับ
แต่ว่า หมอเดี๋ยวนะครับส่วนรัฐบาลนั้นมีเวลาอยู่ ประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง มีคนอภิปรายไหมครับ ถ้ามีก็จะได้ให้อภิปราย ถ้ามันเลยสองยามพรุ่งนี้เรา
ขออนุญาตครับ
เราก็จะได้พักเพื่อประชุมต่อพรุ่งนี้นะครับ เชิญนะครับท่านวิรัตครับเชิญขอให้ท่านวิรัตได้ได้ชี้แจงก่อนนะครับท่านหมอครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับท่านวิรัตก่อนเชิญนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมนายวิรัช รัตนเศรษฐ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อ พลังประชารัฐนครราชสีมา ผมขออนุญาตเรียนท่านประธานนะครับว่า ในตอนเบื้องต้นก็ บอกว่าตัดคนละชั่วโมง พอมาอีกหน่อยก็ บอกว่าให้อยากให้จบ แต่พอมาอีกนิดนึงก็ผมก็อุตส่าห์ไปคุยกับทาง ท่านวุฒิสมาชิก ก็ขอร้องนะฮะว่าขอตัดสักชั่วโมง แต่ทำไปทำมาก็ไม่ตัดพอไม่ตัดเสร็จผมก็อยากจะ เรียนเขาเขาก็บอกว่าอยากให้จบภายในคืนนี้ แล้วพรุ่งนี้จะได้มีโอกาส มาลงมติในตอนช่วงเช้า อาจจะสายบ้างไปเล็กน้อยก็ก็คงไม่เป็นไรและในขณะเดียวกันก็ ก็ไม่อยากรบกวนนะฮะว่า เห็นท่านจรท่านที่จะมาเสนอกฎหมายไอรอเนี่ย จะมาดูพวกเราลงมติกันเนี่ยมันก็ ก็กระไรอยู่ถ้าใจอยากจะให้มันก็ให้ถ้าไม่ให้มันก็ยังไงมันก็ไม่ให้ ก็อยากเรียนตรงๆครับท่านประธานครับว่า ถ้า ไม่มีผู้ใดอภิปรายก็ตามข้อ สี่สิบเก้า การอภิปรายเป็นอันยุติเลย ก็ก็เรียนท่านประธาน ขอบคุณนะ
ครับ ผมก็ดูข้อสี่สิบเก้าครับการอภิปรายเป็นอันยุติเมื่อไม่มีผู้ใดอภิปรายแต่บังเอิญเราตกลงเวลาไว้ครับ ก็ต้องรักษาสัญญาสุภาพบุรุษ เนื่องจากเราให้เวลาก็ห้าชั่วโมงข้อเวลาก็เหลือแล้วก็ ทาง ไม่พร้อมนะครับหมายถึงว่าขณะนี้ไม่พร้อม จะบอกไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่จริงครับแต่ว่าไม่เมื่อไม่พร้อมก็ยินดีเลื่อนไปให้วันพรุ่งนี้แต่สองรัฐบาลมีเวลาเหลืออยู่เกือบชั่วโมงจะมีผู้อภิปรายไหมครับ ผมก็คิดว่าถ้าเราทำเสร็จวันนี้เนี่ยประโยชน์ที่เราได้ความจริงต้องต้องกราบเรียนสมาชิกนะครับก่อนเข้ามาเนี่ยได้คุยกับผู้ควบคุมเสียงฝ่ายค้านด้วยว่าเราพยายามให้เสร็จคืนนี้พรุ่งนี้เราก็มาลงมติ แต่ว่าถ้าไม่เสร็จเนี่ยผมไม่ไปคาดคั้นผมเข้าใจสัญญาสุภาพบุรุษว่าเมื่อเราตกลงเวลาเราก็รักษาเวลากัน แต่ว่าถ้าสมมติฝ่ายรัฐบาลยังมีผู้อภิปรายอยู่ประมาณห้าสิบนาที ถ้ามีผู้อภิปรายก็จะอนุญาตให้อภิปราย ถ้าสมมติเลยเที่ยงคืนพรุ่งนี้วันนี้เราก็ พักพรุ่งนี้เราเก้าโมง ครึ่งประชุมก็รบกวนเจ้าของกฎหมายความจริง เกรงใจท่านจรด้วย ก็ไม่อยากให้ท่านต้องมาหลายครั้งแต่เมื่อมันทำไม่ได้ ก็ต้องรบกวนท่านพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งครับ ก็ทางรัฐบาลมีใครจะอภิปรายไหมครับ
ขออนุญาตครับ
ถ้ามีท่านท่านพลเอกสิงห์ศึกเชิญนะครับ
ท่านประธานครับสมชาย แสวงการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาก็ขอบคุณท่านประธานที่เป็นห่วงผู้ชุมนุมนะครับขออนุญาตเรียนด้วยความกังวลใจสองประเด็น ประเด็นแรกเนี่ยในเรื่องของเวลาที่ทางผมได้รับกับท่านสิงห์ศึกได้รับทราบจากท่านประธานวิปรัฐบาลนะครับว่าการอภิปรายจะให้ จบในคืนนี้ เราก็จึงส่งรายชื่อสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมดไปในคืนนี้แล้วก็ตกลงที่จะลดเวลาลงนะครับตอนแรกก็ให้ลดชั่วโมงหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับเราก็ขอเหลือเก้านาทีก็เก้านาทีนะครับสมาชิกส่วนหนึ่งก็ได้กลับไปแล้วก็ตัดเวลาแล้ว ผมกราบเรียนว่าการที่เราจบคืนนี้เนี่ยแล้วพรุ่งนี้โหวตตั้งแต่ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยผมคิดว่าดำเนินการไปได้นะครับถ้าเพื่อนสมาชิกทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านเนี่ยจะกรุณาช่วยลดเวลาแล้วก็เอาให้จบสักเที่ยงคืนครึ่งตีหนึ่งผมพวกเราก็อยู่ครับ ผมต้องกราบเรียนท่านประธานว่าถ้าพรุ่งนี้เดินหน้าการประชุมไปอีกแล้วมีผู้ชุมนุมอย่างนี้อีกเนี่ย ผมต้องในฐานะเป็นวิปวุฒิเนี่ยลำบากใจที่จะประสานงาน
ครับ
ว่าท่านสมาชิกจะทำหน้าที่ในสภาได้ไม่เต็มที่ก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานว่าเป็นไปได้นะครับขอขอร้องสมาชิกว่าทางวุฒิสภาก็ลดเวลาลงแล้วเนี่ย ท่านก็ลดเวลาลงแล้วก็เหลือเท่าที่จำเป็นแล้วก็พรุ่งนี้ได้เดินหน้าโหวตครับกราบขอบพระคุณครับ
ขออนุญาตครับ
ใคร ครับเชิญท่านบริกสิงห์ศึกครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพกับผมพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรสมาชิกวุฒิสภา ฐานะ สมาชิกรัฐสภา ครับตลอดเวลาที่การอภิปรายนั้นก็เป็นไปด้วยดียิ่งต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลและผมก็เคารพในการตัดสินใจของท่านประธาน แต่ว่า ในการส่งรายชื่อของวุฒิสภานั้นเราก็ได้ทราบจากการประสานงานของวิปนะครับว่า ถ้าไม่ส่งรายชื่อแล้วท่านประธาน จะยุติการอภิปรายและให้ปิดการประชุมเราก็ทราบอย่างนี้ตลอดมา และครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ให้สมาชิกวุฒิสภาส่งรายชื่อให้หมดในขณะที่พรรค ฝ่ายค้านและพรรคฝ่ายร่วมรัฐบาล ไม่มีรายชื่อขณะนี้ไม่มีรายชื่อส่งแล้วครับ ดังนั้นผมก็กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่าอยากจะขอให้ท่านประธานได้กรุณาพิจารณาในข้อบังคับการประชุมข้อที่ ที่สี่สิบเก้านะครับว่าหากไม่มีผู้ใดอภิปรายแล้ว ก็ขอให้ยุตินะครับ การประชุมเพราะว่าผมคิดว่าการที่ผู้ยื่นญัตติจะต้องมาอีกรอบนั้นนะครับผมก็เห็นว่า วันนี้ท่านก็ลำบากนะครับนั่งฟัง อยู่ตลอดทั้งวันนะครับ ถ้าหาก ฝ่ายค้านยังจะใช้เวลาและจะยื่นเราก็พร้อมที่จะนั่งฟังนะครับแล้วผมก็คิดว่าผู้ยื่นญัตติก็คงจะเต็มใจที่รับฟังด้วยนะครับก็กราบเรียนประธานว่าขอความกรุณาว่าอยากจะให้ประชุมต่อถ้าฝ่ายค้านยังจะเสนอชื่อผู้อภิปรายถ้าหากไม่มีผู้ เสนอรายชื่อผู้อภิปรายก็อยากจะใช้ข้อบังคับข้อสิบเก้า สี่สิบเก้านะครับว่าไม่มีผู้อภิปรายแล้วก็ขอให้ที่ประชุมเป็นอันยุติครับขอบคุณครับ
ครับผมไม่ได้วินิจฉัยไปแล้วครับท่านสิงห์ศึกครับต้องขอไปอย่างยิ่งเลยนะครับ ได้วินิจฉัยไปแล้วว่าขอยึดเอาข้อตกลงเรื่องเวลา แล้วก็เมื่อความจริงถ้าพูดไปแล้ว ฝ่ายค้านก็อ้างเขาเตรียมคนมาเท่านี้ ถ้าพูดถึงว่า หมดไม่มีผู้อภิปรายโดยสิ้นเชิงเราก็สั่งปิดได้แต่ว่าจริงๆก็คือก็ขอไปพรุ่งนี้ เหตุผลเหตุผลก็เป็นเรื่องที่ การเตรียมตัวบุคคลของเขาสำหรับวันนี้เท่านี้ ก็ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วครับก็ต้องยอมนะครับแต่ว่ากรณีของ ผมเรียน ตำรวจสิงห์ศึกว่าโดยส่วนตัวไม่เคยสั่งเลยนะครับว่าให้วุฒิสมาชิกเสนอชื่อมาให้หมดไม่เคยสั่ง ครับเพราะนั้นเขาเข้าใจว่าจะมีความร่วมมือในระดับผู้บริหารของ ผู้ควบคุมเสียงด้วยกันนะครับส่วนของรัฐของรัฐบาลนั้น ความหมายเรียนถามท่านวิรัตนะครับ ความหมายที่รัฐบาลมีเวลาอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงห้าสิบแปดนาทีท่านหมดคนแล้วหรือว่า วันนี้ไม่พร้อมขอเป็นพรุ่งนี้
ครับท่านประธานครับ
ขออนุญาตครับท่านประธานครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิรัช รัตนเศรษฐ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐ ผมต้องเรียนท่านประธานว่า ก็ด้วยความเคารพนะฮะแล้วก็ ด้วยข้อตกลงต่างๆซึ่งก็ เราก็เคยตกลงกันมาแต่อย่างไรก็ตามทีท่านประธานฮะ เวลาแต่ละฝ่ายที่เหลืออยู่ โดยเฉพาะพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยซึ่งคุณหมอก็เมื่อกี้ก็ใช้ไปเยอะพอสมควรแล้ว ฝ่ายรัฐบาลผมเองก็ ก็มาใช้ในลักษณะที่พูดลักษณะตรงนี้ แล้วก็หลายๆฝ่ายเนี่ยมันก็คิดว่าก็คงเกินเวลาไป พอสมควรแล้ว
ครับ
ถึงอย่างไรก็ตามทีท่านประธานที่ท่านประธานถามว่ายังมีผู้พูดอีกไหม ถ้าเผื่อเริ่มวันพรุ่งนี้ก็ยืนยันครับว่ามี
มีนะครับ
แล้วก็มีมีทุกฝ่ายฮะแต่ทีนี้มันก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ท่านประธาน ถ้าฝ่ายใดไม่ยื่นหรือฝ่ายใดยื่นคนหนึ่งแล้วก็มามองอีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าถ้าเผื่อท่านประธานจะกำหนดเลยได้ไหมฮะ หนึ่งชั่วโมงสามสิบเจ็ดอ่าสามสิบนาทีสมมุตินะฮะชั่วโมงครึ่ง วางมาเลย ของผมก็วางเลยวุฒิเขาก็วาง แต่วันนี้วุฒิผมต้องเรียนตรงๆฮะเพราะเมื่อตอนช่วง การพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญก่อนรับหลักการเนี่ย ก็ต่างคนต่างส่ง พอ ท่านบอกว่าถ้าไม่มีใครก็ถือว่าหมดให้กรรมาธิการตอบ กรรมาธิการตอบเยอะเยอะเลยฮะ พอเยอะเสร็จ ทางสายวุฒิก็ส่งสายทางนี้ก็ส่งอีก ก็เลยก็เป็นข้อที่สงสัยเหมือนกันว่า จากวันนี้ไปถ้าเผื่อมีการตกลงในส่วนของ เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงนี้ท่านประธาน ก็ต้องเอามาคุยกันให้ละเอียดแล้วข้อที่สองอย่างคนที่เสนออย่างคุณจุลพันธ์เนี่ยต้องขออภัยที่เอ่ยนาม ก็ไม่เคยร่วมประชุมวิปเลย ในรัฐบาลที่อยู่กับท่านประธาน เราก็คุยกันผมก็คุยกับท่านสุทิน บางครั้งคุณหมอก็เข้าบ้าง แต่คนอื่นไม่ได้เข้านะท่านประธาน แต่ก็มาพูดบอกว่าขอวันพรุ่งนี้บรรยากาศแบบนี้ ตอนแรกก็มาบอกผมว่าจะเอาจบคืนนี้เอาผมก็ไปคุยกับทางวุฒิพอวุฒิบอกว่าอ่ะโอเคพอมาตรงนี้ก็หักกันอีก ผมก็เลยไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้นี่ ถ้าเกิดพวกผมหักขึ้นมาบ้างทำไงท่านประธาน ก็แค่นี้ฮะ
ครับท่านพลเอกสิงห์ศึกครับเชิญครับ
ครับท่านประธานครับผมเสรีแทนท่านสิงห์ศึกครับ
ครับเชิญเชิญครับเชิญ
ครับกับเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายเสรี สุวรรณภานนท์ สมาชิกรัฐสภา คือคือด้วยความเคารพท่านประธานนะครับที่ท่านประธาน บอกว่าได้กำหนดเวลากันไว้แล้วเนี่ยนะครับคนละคณะละเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ด้วยความเคารพจริงๆครับว่า หลักการตรงนี้เนี่ย คราวก่อนท่านประธาน ก็เคยวางหลักไว้อีกลักษณะหนึ่งเหมือนกันว่า คนที่กำหนดเวลาฝ่ายที่กำหนดเวลาไว้แล้วไม่จำเป็นต้องใช้เวลาหมด ถ้าหากว่าไม่ส่งเนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่ติดใจ จริงๆผมก็ด้วยความเกรงใจนะครับผมผมไม่ ผมก็อยากให้สมาชิกได้ใช้ใช้สิทธิ์เต็มที่นะครับแต่เพียงแต่ว่าหลักการเนี่ยที่เราเคยกำหนดไว้นะครับ คราวก่อนเราก็พยายามเร่งรวบรัดแล้วก็หาคนมาเพื่อจะพูดให้ได้ตามที่ได้กำหนดไว้ นะครับเพราะเกรงว่าถ้าไม่ส่งไม่เสนอก็จะถูกตัดสิทธิ์ นะครับพอมาวันนี้บอก ถ้าให้ห้าชั่วโมงก็คือห้าชั่วโมงขอเลื่อนไปได้อีกมันก็ไม่ตรงกับคราวที่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นขอกลับเรียนด้วยความเคารพครับกลับเรียนท่านประธานนะว่าหลักการของเราก็คือ ท่านประธานพูดเองหลายครั้งว่า เมื่อกำหนดเวลาแล้วไม่จำเป็นต้องใช้เวลาให้ครบ นะครับถ้าหากว่าไม่มีรายชื่อแล้วเนี่ยนะครับผมเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนเนี่ยนะฮะ อยู่เต็มที่ฮะนะครับแต่เพียงแต่พอหลักการตรงนี้ จะบอกว่าต้องมีเวลาเหลือให้เป็นพรุ่งนี้ได้นะครับ มันก็ ไม่ค่อยสบายใจครับว่าเอ๊ะเราเคยตกลงไว้อย่างนั้นแล้วแล้วเราก็ยึดปฏิบัติกันมาพอมาคราวนี้จะจะจะเปลี่ยนหลักการกลับไปว่ามีเวลาใช้ได้เต็มที่อีกนะครับก็เรื่องมรดครับท่านประธานครับ
ครับผมต้องเรียนท่านเสรีนะเดี๋ยววิโรจน์นะเดี๋ยว ท่านเสรีผมเรียนด้วยความเคารพนะว่าหลักไม่เปลี่ยนนะ เวลาเรากำหนดเวลาว่าไม่จำเป็นต้องเจ็ดนาทีก็หมายความว่าไม่จำเป็นต้องเจ็ดนาทีนะถ้ามันหมดวาระหมด ปัญหาก็พูดห้านาทีก็ได้ อย่างนี้ครับแต่ว่ากรณีเวลาเที่ยวนี้เนี่ยเราตกลงเวลากันไว้อย่างนี้จริงๆแล้วเพิ่งตกลงเมื่อวานเนี่ย ของวุฒินี่ตกลงตั้งแต่วันแรกผมจำได้ว่าขอห้าชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าผมจำได้ว่าผมเนี่ยเป็นคนบอกว่าห้าชั่วโมงได้ไหม แต่วันนี้บอกห้าชั่วโมงครึ่งทั้งนั้นก็เอาห้าชั่วโมงครึ่งก็ห้าชั่วโมงครึ่ง และวันนั้นเนี่ยพวกเราส่วนหนึ่งนะครับผมว่าส่วนใหญ่ด้วยคิดว่าให้เสร็จภายในวันนั้นผมจำได้ว่ารัฐบาลเสนอว่าเราเสร็จบ่ายสามไหม วันนี้ลงมติเลยพอมีเวลาผมยังจำได้คุณหมอชลน่านบอกว่าเราเสร็จสักหนึ่งหกโมงหรือหนึ่งทุ่มใช่ไหมครับแล้วลงมติเลย แต่ว่าวันนั้นเนี่ยในที่สุดก็คือทางวุฒิสมาชิกบอกว่ายังไงขอว่าตอนค่ำเนี่ยอย่าประชุมเลยอย่าลงมติ เราก็มาพูดเออก็ต้องเข้าใจแล้วเห็นใจว่า ประสบการณ์มันทำให้เกิดความกังวลขึ้นมาแล้วความจริงผมเองเป็นคนพูดนะว่าผมเนี่ยเจอเรื่องอย่างนี้มาเป็นประจำในชีวิตการเมืองเราเลยก็เฉยๆไม่รู้สึกอะไรหรอกครับว่ามีปัญหาแล้วเรียนท่านสมชายด้วยความเคารพด้วยว่า เป็นหน้าที่เรานะครับ เราไม่ได้เสียสละอะไร ในการที่เรามาทำงานเนี่ย เราต้องมาประชุมนะมันไม่ได้เสียสละอะไรนี่คือหน้าที่เราต้องทำ ผมต้องบอกเวลามันมีวิกฤตปัญหาอย่างนี้มันวัดวุฒิภาวะของคน กลัวเลิกประชุมหนี ทั้งที่ความจริงไปก็ช่วยอะไรก็ไม่ได้แต่ว่าไม่รับผิดชอบงานตัวเอง ผมถึงขอบคุณพวกเราว่าดีที่พวกเรามีความมีวุฒิภาวะทำงานตัวเองให้สำเร็จ เพื่อประโยชน์ของประชาชนส่วนรวมในเรารับผิดชอบผมได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับผมขออนุญาตให้เป็นไปตามที่วินิจฉัยท่านวิโรจน์นะเชิญนะครับ ท่านรถยังมีไหมฮะ ถ้าไม่มีประเด็นก็หมดพรุ่งนี้ก็ท่าน วิรัตนะฮะของรัฐบาลยังมีกี่คน ผมผมจะเตรียม
ก็เรียนเรียนทางท่านประธานฮะในส่วนของรัฐบาลเนี่ย
คำนวณเวลาไว้
ถ้าเผื่อหักที่ผมได้อภิปรายไปก็น่าจะเหลือประมาณสักห้าสิบห้านาที
ครับ
ในห้าสิบห้านาทีก็วันพรุ่งนี้ก็น่าจะมีประมาณ เจ็ดแปด ท่านนะฮะท่านประธาน
ครับ ของฝ่ายค้าน คุณหมอเชิญนะครับ
ท่านประธานที่เคารพกระผมชลน่านศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่านในฐานะสมาชิกรัฐสภา ด้วยความเคารพท่านประธานผ่านไปยังท่านประธานวิปรัฐบาลนะครับ คือข้อตกลงของเราเนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีที่มาที่ไป อย่างเช่นจะจบภายในคืนนี้ก็เป็นเพิ่งเพิ่งเป็นข้อเสนอเมื่อก่อนเที่ยงคืนประมาณห้าทุ่มเท่านั้นเอง หลังจากที่เรามีข้อเสนอว่าเราจะจบพรุ่งนี้โหวตพรุ่งนี้ นะครับเพื่อมีการหารือกันอย่างฉุกละหุกเนี่ย ก็มันก็มีข้อติดขัดเพราะฉะนั้นข้อเสนอตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นข้อยุตินะครับไม่ใช่เรากลับไปกลับมา จริงๆเรานี่อยากจะจบวันเดียวด้วยซ้ำแต่ว่าเมื่อเงื่อนไขไม่พร้อม มีเวลาเราก็จัดผู้อภิปรายเต็มที่นั่นเป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับท่านครับเรื่องที่สองครับ การอภิปรายขณะนี้เนี่ยเรา อภิปรายร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมของภาคประชาชน ซึ่งสมาชิกทั้งสามฝ่ายมีสิทธิ์ที่จะให้ ข้อมูลให้ความคิดเห็น ที่เป็นประโยชน์หรือมีข้อคัดค้าน ที่พึงกับ พึงที่จะฟังได้เราก็อยากจะฟังเพราะฉะนั้น เราต่างไม่มีประโยชน์ได้เสียต่อกันและกันนะครับการที่จะมาตัดสินสมาชิกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปผมคิดว่าไม่ชอบฮะ ไม่ชอบผมต้องขอบคุณท่านประธานที่กรุณาวินิจฉัยและยืนในหลักการ เรื่องสุดท้ายท่านประธานครับ ถ้าจะใช้ข้อบังคับข้อที่สี่สิบเก้าเนี่ยผมเอง ด้วยความเคารพครับ ลักษณะที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างนี้เนี่ยควรหลีกเลี่ยงเป็นอย่างยิ่ง
หมอ
โดยเฉพาะการประชุมร่วมรัฐสภา
ไม่ไม่มีปัญหาแล้วครับหมอครับ
ถ้าจะใช้เนี่ยผมจะขอนับองค์ประชุมเลยท่านประธานให้ลงมติเลยฮะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้ใช้ครับไม่มีปัญหาแล้วครับ
ถ้าจะเอาอย่างนั้นก็ได้นะครับ
จบจบเลยครับยุติแล้ววินิจฉัยแล้ว
ขอบพระคุณนะ
ครับต้องขอบพระคุณพวกเรานะครับ หารือกันเล็กน้อยก็เลยเลยสองยามพอดีครับ ขออนุญาตพักประชุมนะครับประชุมต่อ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพรุ่งนี้ครับ
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube matichon TV ครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ